สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 11 มกราคม ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าทั้งนี้ราคาทองที่แม่สินอัปเดตราคานะคะเป็นเพียงช่วงเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะส่วนค่ากำเหน็จ500 บาทนะคะเป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทตอนนี้อยู่ที่ 28,650 บาท ทองครึ่งสลึง 3,581 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 4,081 บาท ทอง1สลึง 7,163 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,663 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 14,325 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 14,825 บาท ทอง1บาท 28,650 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 29,150 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 11:40 น.ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ราคาคงที่ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ